ฟังพี่แทนเถอะไอ้เกดพี่ขอร้อง
อย่าลูกอย่า
อย่า
พี่กราบ
ไอ้แก้ว
เอาเลยลูก
ปล่อยแม่เถอะน้อง
มึงรักแม่มากใช่ไหม มึงสอนกูมึงรู้เหรอว่าบาปกูโทษเป็นยังไงอ่ะ มึงเห็นหน้าตายพวกบาปหรือยังฮะ นรกสวรรค์เป็นยังไงมึงรู้เหรอ
เอาเลยลูก ถ้าลูกจะฆ่าแม่ก็ลูกก็ฆ่าเลย
ปากกา
มันสมควรแล้ว ที่ลูกต้องเป็นแบบนี้จะโทษใครก็ไม่ได้ ต้องโทษที่แม่เองเลี้ยงลูกให้เป็นแบบนี้แม่
ใช่มึงไง ใช่เลยอย่า อย่ามา
หยุด
ไป
ไอ้เกดพี่
แม่ตามกลับไปแล้วพี่
ปล่อยดาบเดี๋ยวนี้
ไอ้นพเก้าไม่ต้องเสือกเรื่องกู ถ้าวันนั้นกูไม่ช่วยมึงเอาไว้ มึงตายเป็นผีเฝ้าป่าช้าไปแล้ว
เกต
ไป ไอ้แก้ว
เกด
มึงรักแม่เหรอ
ฆ่าพี่เถอะ
มึงรักแม่ใช่ไหม
ฟังพี่แทนเถอะปล่อยแม่
<laughs> กูอยากรู้ ถ้ามึงอยากได้ชีวิตแม่ กูให้ได้ แต่กูอยากให้มึงนะมากราบตีนกูมึงทำได้ไหม
พี่ทำได้
ทำได้ไหม
พี่ทำได้เจต้องปล่อยแม่นะ
มา
พอได้แล้วตีไปลูกแก้ว
มาดิ มา กราบตีนกู
อย่าลูก
กราบ
แก้วอย่า
กราบแม่
แก้วอย่าทำอย่างนั้นลูกแก้วแก้ว
พี่ไม่
เยอะ
ปล่อยแม่
ไป
แก้ว
อย่า
เอ๊ะ
พอได้แล้ว
อย่าทำแบบนี้เลยน้อง
กูอยากรู้นะ
ทำบาปกรรมแบบนี้ ฟ้าดินจะลงโทษ
โอ้
มันบาปกรรมนะน้อง
ฟ้าที่ลงโทษกูเหรอ กูอยากรู้ ถ้ากูฆ่าอีกาบตาย
แม่
ฟ้าดินที่จะลงโทษกูได้ เทวดาหน้าไหนหน้าไหนจะทำกูได้กูอยากรู้มามาเลย
เห็นไหม พี่บอกแล้วไง รอเถอะเจ้าแก่
เลยนะ
เจ้าแก่หยุดได้แล้ว
อีแม่แบบนี้ มีกันที่ไหน มึงคิดทำลายผู้เป็นลูก
พอได้แล้วพี่
อย่า
พี่ไม่กลัวความกลับเลย
ปากกา
มึงมาทับผม
แม่
มันผิดหรือถูก
แม่
กูขอ เลิกผูกสัมพันธ์ อย่านะ
ไอ้น้องใจเสื่อม
ออกไป
ทำบัตรเสี
ใจเย็นก่อน
ย พี่ขอที ของเธอ
พอได้แล้วพี่จะ
ไป
อย่าสร้างกรรมก่อเกิด ปล่อยจิตเตลิดดื้อรั้น
ลูกจะฆ่าแม่
แม่
อย่า
ก็ได้
อย่าเข้ามา
ทำแบบนี้
ไม่ยอ
ออกไป
พี่ขอร้อง
มตาย ยอมดับ
ยอมตายเหรอ
แม่ให้ลูกเกิด
ตายเหรอ
แต่ลูกนั้นกลับมาสร้างบาปบาปบัง
ยอมตายเหรอ
ไอ้ละมนุษย์
อย่า
จงหยุดถนอม มึงผิดเกินพอ อภัย
พอได้แล้วพี่
ประเดี๋ยวเวร
ออกไป
กรรมตามมาใกล้ อย่าริ เป็นชายเดรัจฉาน
แม่
เกต อย่า
พี่นะ
อย่าทำแบบนี้เลย ออกไปกูฆ่านะเฮ้ย
ไอ้แก
ใจเย็น
พี่ขอร้อง
ต่อให้ดินแยก
ปล่อยแม่นะ
แต่ขยาย นรกขุมไหน ที่วะแน่
กฤษณะ
กูขอข่าวมึง คนชื่อแม่ ถมฟ้าตัวแรง เสียงลั่น
พอได้แล้ว
ติดบ่วงอุบาย ลูกใจบาป เอาแน่
ช่วยด้วยจ้ะช่วยด้วย
ไอ้เชษ
ฟ้านี่เป็นพยาน
พอได้แล้วไอ้แก
เทวดาตนไหนจะเอาผิดกูจะทำกูเอาเลยกูจะฆ่าแม่เองดู ขอส่งแม่กลับโลกัน ใจเย็นก่อน
เหมือนว่าฟ้าดินรับรู้
เขา
หมด เวลาทำการแสดงครับพี่น้อง ขอบคุณครับเสียงปรบมือจากทุกท่านนะครับขอบคุณพี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่